กล่าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณอยู่กับช่องสายป่านะครับ เช้านี้เดี๋ยวผมพา ไปดูกาแฟโรบัสต้าครับ วันนี้ก็สุกเยอะพอสมควรแล้วนะครับ สุกเยอะมากเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกาแฟโรบัสต้านะครับ กาแฟโรบัสต้าสุกเยอะแล้วนะครับนี่ โอ้โหสุกเยอะมากเลยครับ บางต้นก็ตายแล้ว ตายแล้วนะครับ สงสัยขาดแคลนน้ำนะครับบางต้นที่ตาย นี่กาแฟโรบัสต้านะ สุกเยอะนะวันนี้โอ้ย นี่นะครับโอ้ยเยอะนะครับเยอะพอสมควรนี่ครับ นี่ครับกาแฟโรบัสต้านะครับ กำลังจะดอกแล้วด้วยครับทั้งสุกทั้งดอกนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นกาแฟนะกาแฟโรบัสต้านะครับนี่กาแฟโรบัสต้าจะเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนของอาราบิก้าอาราบิก้ามันจะนิดเดียวหน่อยนี่จะไอ้ ลายๆ นี่ครับ อืมดูดอกดอกตอนนี้มีดอกด้วยนะครับนี่ครับ ดอกนี่เวลาถ้ามันบานแล้วมันหอมมากเลย หอมเตะจมูกมากเลยนะครับ ส่วนพี่ๆคนไหนที่ทั้ง ท่านใดที่สนใจมาดูกาแฟโรบัสต้าก็มาดู ที่บ้านได้นะครับแถวสิมปัดนะครับ ลูกใหญ่มากเลยครับดูโอ้โห นี่นะครับโอ้โหลูกใหญ่ ส่วนวันนี้ผมทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมทิ้งท้ายกับไอ กาแฟที่สุกฉ่างๆเนี่ยนะฮะด้านหลังผมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับตอนณตอนนี้นะครับครับโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ